สวัสดีครับ คอลัมน์กวนน้ำให้ใสนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 20 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2565 นะครับเขียนโดยสารส้ม ซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้า วันนี้ให้หัวข้ออย่างนี้ครับบอกว่าคว่ำแลนสไลด์ของระบอบทักษิณการเปลี่ยนแปลงดีๆจะได้ไปต่อ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ นายถาวรเสนเนียมซึ่งเป็นอดีตแกนนำกปปสเนี่ยนะครับได้ออกมาวิเคราะห์สถานการณ์ทางการเมืองแล้วก็การเลือกตั้งผู้ว่ากทมในมุมมองที่แหลมคมและน่าสนใจครับประการที่1นายถาวรเนี่ยบอกว่าการแก้รัฐธรรมนูญให้บัตรเลือกตั้ง2ใบและการคำนวณสสบัญชีรายชื่อต้องหารด้วยตัวเลขจำนวน100เนี่ยเอื้อกับพรรคการเมืองใหญ่ที่มีทุนหนาๆนะครับ อธิบายอย่างนี้ครับ นายถาวรบอกว่าบัตร2ใบเนี่ยจะมีสสอยู่2กลุ่มหรือว่า2ประเภทเท่านั้นนะครับซึ่งเราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าเกิดการทุจริตอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวในช่วงการเลือกตั้งเมื่อปี 44 แล้วก็ปี 48 ต่อมาก็เป็นปี 49 ก็เกิดการปฏิวัติ จากนั้นนี่ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงมีการยุบพรรคแล้วหลังจากนั้นก็มีการเลือกตั้งใหม่ในปี 54 โดยใช้บัตรเลือกตั้ง2ใบทำให้พรรคใหญ่เนี่ยกินรวบใช้อำนาจเบ็ดเสร็จเพราะว่ามีพยานหลักฐานว่าพรรคใหญ่ใช้วิธีการซื้อเสียงและเกิดการทุจริตคอร์รัปชัน ในโครงการรับจำนำข้าว การเอาเสียงข้างมากมาออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้กับคนเผาบ้านเผาเมืองและคนที่ทุจริต 4 ครั้งของการได้รับบทเรียนเรื่องการใช้บัตรเลือกตั้ง2ใบเนี่ยเกิดกับพรรคขนาดใหญ่นะครับเกิดการลงทุนทางการเมืองพรรคใหญ่กินรวบแล้วก็เกิดปัญหาขึ้นมา จะแลนสไลด์หรือไม่แลนสไลด์เนี่ยอันนี้ไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับแต่ว่าเรื่องสำคัญเนี่ยคือมีธุรกิจการเมืองเกิดขึ้น มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงขึ้นแล้วพรรคขนาดใหญ่ก็จะได้โอกาสแต่ว่าจะเป็นลบกับประเทศชาติจะเกิดการเดินขบวนเพราะว่าเกิดวงจรอุบาทขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นในการได้เสียงข้างมากแบบเบ็ดเสร็จเอาเสียงบางเสียงไปทิ้งน้ำเป็นผลลบกับประเทศอย่างแน่นอนเราจึงพยายามที่จะเสนอว่าสสพึงมีเมื่อประชาชนเลือกแล้วเนี่ยควรจะได้สสเข้ามานั่งในสภาด้วย ส่วนจะได้สสพรรคเล็กแล้วเกิดการระส่ำระสายขึ้นมาบ้างก็อย่าไปกังวล น่าจะกังวลว่าถ้าเกิดการเทเสียงให้กับพรรคที่ใช้เงินซื้อเสียงมากเนี่ยคำว่าแลนสไลด์มันเป็นแค่สาเหตุที่จะนำไปสู่การทุจริตทางการเมืองแล้วก็นำไปสู่การทุจริตในเชิงนโยบาย แต่ปรากฏว่าพรรคขนาดใหญ่ทุกพรรครู้ว่าตนเองเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์จากการออกกฎหมายฉบับนี้ที่จะนำไปสู่ระบบการกินรวบและเผด็จการรัฐสภา คำว่าแลนสไลด์เป็นแค่ต้นเหตุนะครับแต่ผลที่ตามมาเนี่ยมันคือการทุจริตในเชิงนโยบาย จะเป็นเสมือนกับการซื้อเหล้าพ่วงเบียร์ซื้อสสเขตพ่วงด้วยสสบัญชีรายชื่อไปด้วยนี่คือสิ่งที่น่ากังวลซึ่งผม หมายถึงนายถาวรเนี่ยนะครับขอฝากไปยังสสและสวที่จะพิจารณาวาระ2และวาระ3ของการคำนวณสสบัญชีรายชื่อซึ่งจะมีขึ้นในช่วงปลายเดือนนี้เนี่ยนะครับขอฝากอย่างนี้ครับ ขอฝากว่าถ้าไม่อยากให้วงจรอุบาทกลับมาเนี่ย ไม่อยากให้พรรคใหญ่ผูกขาดอำนาจแล้วก็หรือรวบอำนาจแล้วก็ขอให้กลับไปใช้สสพึงมีด้วยการหารด้วย500นะครับนายถาวรกล่าวว่าอย่างนี้ครับ นี่คือประการที่1ประการที่2ครับสำหรับสนามเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยนะครับนายถาวรเห็นว่าควรจะสนับสนุนพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเป็นผู้ว่ากทม เหตุผลคืออะไรครับ การเป็นผู้บริหารเมืองใหญ่เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือตัวผู้บริหารเองตนได้เอ็กซเรย์ไปยังตัวผู้สมัครทุกคนแล้วนะครับซึ่งมีหลายคนที่ตนรู้จัก แล้วก็เคยทำงานร่วมกันมา แต่ไปจบที่พลตำรวจเอกอัศวิน คือกทมต้องเป็นเมืองน่าอยู่คนต่างประเทศและคนไทยเนี่ยเห็นว่าเป็นเมืองน่าท่องเที่ยวนักธุรกิจก็เห็นว่าเป็นเมืองที่น่าลงทุน โดยผู้ว่ากทมจะมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่จะต้องทำงานร่วมกับรัฐบาลและที่ผ่านมาเนี่ย5 ปี 5 เดือนกับอีก5 วันจากประสบการณ์ของพลตำรวจเอกอัศวิน ก็ได้แสดงฝีมือให้ประชาชนคนไทยและก็คนกทมได้เห็นแล้วนะครับว่างานสำคัญอย่างเช่นงานพระราชพิธีพระศพของในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็ตาม หรืองานพระบรมราชาภิเษกของรัชกาลที่ 10 ก็ตามพลตำรวจเอกอัศวินสามารถที่จะประสานงานได้อย่างยอดเยี่ยมและนอกจากนี้เนี่ยนะครับ การแก้ไขปัญหาในเชิงนโยบายทั้งการสร้างอุโมงค์เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมก็สำเร็จไปหลายจุดแล้วแล้วก็มีแผนการที่จะทำต่อให้สมบูรณ์ ระบบมวลชนขนส่งสาธารณะ ที่สำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของบุคลิกภาพและความประพฤตินะครับ เราเชื่อมั่นได้เลยครับว่าพลตำรวจเอกอัศวินเนี่ยเป็นคนที่จงรักภักดีอย่าลืมนะครับ ว่าขณะนี้ในการเมืองมักจะมีการเคลื่อนไหวของกลุ่มที่ต้องการล้มเจ้าบางคนถึงขนาดประกาศไม่ให้ความร่วมมือกับงานพระราชพิธีถ้าหากว่าเกิดม็อบล้มเจ้าตนมั่นใจว่าพลตำรวจเอกอัศวินจะใช้กฎหมาย ให้เกิดความยุติธรรมเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยกับบ้านกับเมืองและในกทม เอาละครับในเชิงนโยบายเนี่ยต่างคนต่างก็ชูนโยบายให้สวยหรูได้นะครับบางคนถึงขนาดพูดเพ้อฝันไปจนกระทั่งไม่รู้ว่าจะเอาเงินงบประมาณมาจากไหนหรือว่าจนกระทั่งบอกว่าไม่ใช่เป็นภารกิจการบริหารเมืองหรือกทมแต่อาศัยการพูดและไม่ต้องรับผิดชอบเนี่ยนะครับพูดเพื่อให้ได้คะแนนนี่แหละครับ บุคคลที่เป็นผู้สมัครที่มีบุคลิกแบบนี้เนี่ยจะมีพฤติกรรมอย่างนี้ตนไม่เอาแต่เมื่อเอ็กซเรย์ดูพลตำรวจเอกอัศวินแล้วเนี่ยมั่นใจครับว่าสิ่งที่พูดเนี่ยสามารถทำได้ต่อยอดได้แล้วก็เพิ่มเติมของใหม่ได้อีกต่างหาก เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีการโหวต ตามที่มีการเสนอเนี่ยนะครับดูผลโพลเทคะแนนให้คนที่มีโอกาสมากที่สุดที่ไม่เอาระบอบทักษิณแล้วเนี่ยมองว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นนิมิตหมายที่ดีกับพลตำรวจเอกอัศวิน เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับเบอร์ 6 ค่อนข้างจะมีคะแนนนำมากกว่าเบอร์อื่นที่เป็นกลุ่มการเมืองเดียวกันดังนั้นเพื่อให้เกิดความเป็นจริง เหมือนสมัยที่นายอภิรักษ์โกศโยธินและหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรมีคะแนนตามจากการทำโพลแต่กลับมาได้รับเป็นผู้รับเลือกซึ่งพลตำรวจเอกอัศวินก็มีโอกาสและมีสิทธิ์ได้รับเลือกเป็นผู้ว่ากทมได้ นี่แหละครับสารส้มก็เลยสรุปอย่างนี้ครับบอกว่านี่เป็นความเห็นของอดีตแกนนำกปปส.อย่างนายถาวรเสนเนียมนะครับเรียกว่าเป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก มุมมองทั้งในทางการเมืองทั้งการชิงอำนาจของระบอบทักษิณแล้วก็มุมมองของสนามเลือกตั้งกทมซึ่งจะมีบทบาทและก็มีความสำคัญอย่างยิ่งทีเดียวนะครับต่อเรื่องการเมืองในระดับชาติครับ